ตายแล้วตายแล้วเพื่อนๆค่ะมาดูสิคะพริกป้าแหม่มตอนนี้เพื่อนๆเป็นจุดด่างดำแล้วก็ผลเน่าเป็นไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือบางส่วนที่ป้าแหม่มเก็บออกมานะคะเพราะฉะนั้นปัญหาหน้าฝนที่สำคัญของพริกก็คือโรคแอนแทรคโนส และก็รากเน่าโคลนเน่ามาดูวิธีง่ายๆที่เราจะสามารถช่วยเหลือพริกหน้าฝนได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆมาดูห้าวิธีที่ป้าแหม่มจะเล่าให้เพื่อนๆฟังลองทำดูนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์ที่เราสามารถจัดการได้เลยไม่ต้องรออะไรค่ะเพื่อนๆไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนค่ะเพื่อนๆว่าแอนแทรคโนสเนี่ยโรคกุ้งแห้งของพริกมันมาได้ไงเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆซึ่งเขาจะมากับน้ำฝนนะคะซึ่งน้ำฝนจะเป็นกรดอ่อนๆเมื่อสะสมไปนานๆก็จะเกิดเชื้อราและผลของพริกบางครั้งเมื่อมีแมลงแทะก่อนที่จะเกิดฝนตกก็จะทำให้ผิวของเขาเกิดเป็นรอยหรือว่าเมื่อเวลาฝนก็จะเชื้อราเข้าไปทำลายนั่นเองซึ่งแรกๆเขาก็จะเป็นจุดดำๆก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ก็จะขยายวงกว้างแต่พอเรามาเห็นส่วนมากก็สายไปซะแล้วก็เน่าทั้งลูกแบบนี้ละจ้า ประการแรกเลยค่ะเพื่อนๆเราจะต้องค้นหาหรือว่า ดูว่าพริกของเรานะคะมีผลไหนที่มันเป็นเริ่มเป็นจุดหรือว่ามีผลไหนที่เน่าหรือว่าดำตามขั้วต่างๆนะคะตรงนี้เราต้องเก็บทิ้งออกเลยค่ะเพื่อนๆและนอกจากนี้ทำความสะอาดด้านล่างของต้นพริกนะคะเพื่อเป็นการ ลดการขยายของเชื้อราค่ะเพราะว่าเมื่อเชื้อราเขาร่วงหรือสะสมอยู่ตรงใต้ดินนะเขาสภาพอากาศแบบนี้เขาจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วค่ะเพื่อนๆนี่คือเป็นวิธีขั้นแรกที่เราสามารถทำได้และอีกส่วนหนึ่งนะคะอย่างผลที่แตกหักแบบนี้นะนำไปฝังหรือว่าเอาไปเผาได้เลยค่ะอย่าเอาเก็บไว้นะคะ หลายคนยังไม่รู้นะคะเพื่อนๆว่าทำไมถึงแนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกในหน้าฝน เนื่องจากว่าในปุ๋ยคอกมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งค่ะซึ่งจุลินทรีย์ชนิดนี้เป็นจุลินทรีย์ตามธรรมชาติที่เขาช่วยย่อยสลายเศษฟางเศษอินทรีย์วัตถุต่างๆเป็นการดีที่เขาจะสามารถไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับพืชให้กับรากของพืชทำให้พืชเรามีภูมิคุ้มกันป้องกันหรือว่าต่อสู้กับโรคเชื้อราต่างๆได้เป็นอย่างดีอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะมีหลายคนแนะนำว่า ต้องใส่ปุ๋ยคอกในช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละค่ะคือเคล็ดลับของเขาเลย ข้อสาม พระเอกในช่วงหน้าฝนก็คือปูนขาวนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ปูนขาวตรงนี้เป็นปูนในการการที่ใช้ในการเกษตรนะคะ เป็นปูนขาวการเกษตร ปูนขาวปศุสัตว์ เพราะว่าเขามีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ ซึ่งเขาจะไปช่วยปรับสภาพดิน ลดความเป็นกรด และสร้างความสมดุลของดินมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ และตัวที่จะช่วยให้เขาดูดซึมไปในรากพืชได้ดีก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง ผสมเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าแหม่มรอไม่ได้แล้วค่ะ ปกติเขาจะใช้วิธีการฉีดนะ แต่เที่ยวนี้ป้าแหม่มไม่ไหวแล้วค่ะ อ่า โรคผลพริกเน่านี่ระรานไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ รอไม่ได้ ผสมแล้วก็คนใช้วิธีลดได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จัดไปค่ะ เราสามารถนำไปรดที่โคนของพริกได้เลยนะคะเพื่อนๆ หรือรดทั้งใบทั้งผลของพริกได้เลยค่ะ วิธีนี้จะเป็นการทำให้รากพืชสามารถดูดซึมและป้องกันโรคได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ จัดไปค่ะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ ที่ช่วงหน้าฝนเราจะต้องมีปูนขาวติดสวนเลยนะคะเพื่อนๆ ถุงละ สิบห้าบาท ยี่สิบบาท คุ้มค่ากว่าอย่างอื่นเลยค่ะ ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะคะเพื่อนๆ ฟางแห้งเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยคลุมโคลนของต้นพริกได้ดีมากๆค่ะ และเป็นการช่วยดูดซึมความชื้นในอากาศหรือว่าความชื้นจากโคลน เป็นการทำให้เกิดระบบหมุนเวียนได้ดีสำหรับพริกนะคะเพื่อนๆคะ จัดไปเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงวิธีนี้ทำให้พริกของเราสามารถป้องกันโรคราได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ พริกเป็นพืชที่ต้องการแสงแดด เพราะฉะนั้นหากด้านล่างหรือว่ามีกิ่งปกคลุมด้านล่างต่างๆนะคะ ให้เราเด็ดใบหรือดึงใบออกนะคะ เพราะวิธีนี้จะทำให้เกิดระ ระบบอากาศหมุนเวียนได้ดีมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้พริกของเราติดผลดกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะเพื่อนๆที่ป้าแหม่มใช้ในสวนเป็นประจำนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ชอบก็กดไลค์และก็กดติดตาม และก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ เรายินดีเป็นเพื่อนร่วมทำสวนพริกด้วยกันจ้า ขอบคุณนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ